สวัสดีครับ ผมบุรินทร์ ปิยทัศนกุล AVP Human Resource เจียไต๋ของเราดำเนินธุรกิจมาเป็นปีที่ 102 แล้วนะครับ ถึงแม้เราจะเก่าแต่เราก็ไม่แก่ เพราะเรามีการปรับตัวอยู่เสมอ เพื่อให้พนักงานรู้สึกอบอุ่นเหมือนเป็นบ้านหลังที่ 2 ของเขา และดึงดูดคนภายนอกเข้ามาทำงาน ซึ่งเป็นคนที่มีความสามารถนั้นเนี่ยเราไม่มีการแบ่งแยกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม เชื่อไหมครับว่าของเจียไต๋เองเนี่ยมีพนักงานเพศหญิงที่เป็นผู้บริหารเนี่ยถึง 31% ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่สูงมากนะครับ ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าเราเปิดโอกาสให้คนที่มีความสามารถช่วยการขับเคลื่อนธุรกิจหรือองค์กรให้มีความสำเร็จครับ นอกจากนี้ในเรื่องสวัสดิการนะครับ เรามีการปรับเพิ่มวันลาประเภทต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันลาดีเดือนเกิด การลาแต่งงานที่ไม่จำกัดเพศ การลาพักใจนะครับสำหรับเวลาที่สูญเสียบุคคลสำคัญในครอบครัว นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในนโยบายที่เราเพิ่มเติมให้นะครับ ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าเราส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งความเท่าเทียม และการยอมรับความแตกต่างในที่ทำงาน เพราะเราเชื่อมั่นว่าการปลดล็อกศักยภาพของพนักงานเนี่ยจะสามารถเกิดขึ้นได้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับให้องค์กรเติบโตได้อย่างยั่งยืนตลอดไปครับ
สวัสดีครับผมตั๊บกิตติศักดิ์ขุยทองนะฮะก็ทำงานอยู่ที่เจียไต๋ 17 ปีแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้ได้ไปทำงานอยู่ที่เจียไต๋ประเทศเวียดนามก็ทำงานในส่วนของฝ่ายบัญชีแล้วก็ดูแลในเรื่องของบุคคลธุรการด้วยนะครับ คือครั้งแรกเลยที่ผมเข้ามาถ้าย้อนกลับไปเนี่ยในเรื่องของวิถีเพศเนี่ยตอนนั้นผมก็มีความกังวลนะฮะนิดนึงว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยชายก็ไม่ใช่หญิงก็ไม่ใช่ถ้าเราเข้าไปร่วมในองค์กรที่เป็นองค์กรใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะเป็นยังไงแต่ด้วยบุคลิกของผมตอนที่ผมทำงานใหม่ๆผมไม่ได้เป็นคนที่เปิดเผยนะครับแล้วก็ไม่เป็นคนปิดบังอะไรทั้งสิ้นตอนนั้นเนี่ยเจียไต๋เราเนี่ยเขาจะมีจัดกิจกรรมปีใหม่ทุกๆปีขึ้นแสดงเต้นโชว์คาบาเล่ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นยุคแรกๆและน่าจะเป็นครั้งแรกที่ว่าคนอย่างผมนะฮะได้ก้าวขึ้นเวทีและแสดงความสนุกสนานให้กับทุกๆคนเพื่อนพนักงานพี่น้องพนักงานได้เห็นซึ่งตอนนั้นทุกคนก็โอเคถ้าเกิดย้อนกลับไปการยอมรับเนี่ยจะยังไม่มีมากแต่ณตอนนั้นผมไม่ได้สัมผัสในสิ่งการต่อต้านเลยนั่นก็ถือว่าเป็นเวทีแรกเป็นการแสดงแรกที่ เจียไต๋เราก็ไม่ได้แบ่งแยกนะให้โอกาสทุกๆคนให้ความเสมอภาค ในส่วนของการได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหาร ท่านดูว่าคุณมีความสามารถไหม ศักยภาพคุณมีไหม ในเรื่องความเหมาะสมกาลเทศะคุณสามารถทำได้ไหม ถ้าทำได้ผู้บริหารยอมรับยินดีอย่างที่ผมเป็นณจุดปัจจุบันนี้ที่ได้รับโอกาสจากท่านผู้บริหารได้ไปทำงานที่ประเทศเวียดนาม ก็พูดแล้วก็ ภูมิใจแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เราได้มีโอกาสเข้าร่วมกับทำงานกับองค์กรที่ไม่แบ่งแยกให้ความเสมอภาค
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจน เจนจิราอิสราเยาวพรค่ะ ธุรกิจปุ๋ยค่ะ ดูแลในส่วนของ Credit Control ค่ะ บริษัทเจียไต๋ของเรานะคะ ก็เป็นบริษัทที่เก่าแก่นะคะ แต่ก็เปิดกว้างให้พนักงานเนี่ยได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ อย่างเช่นพี่เนี่ยชอบทำสีผมเนาะ พี่ก็ทำมาแล้วหลายสี สีเขียว สีแดง สีม่วง สีเทาค่ะ เพื่อนๆในฝ่ายต่างก็ชมค่ะว่าอุ๊ยสวยจังเลย ก็ถือว่าเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งของฝ่ายค่ะ ส่วนในเรื่องของการแต่งกายนะคะ บริษัทของเราเนี่ยไม่มียูนิฟอร์มค่ะ พนักงานทุกคนนะคะสามารถใส่ชุดอะไรก็ได้มาทำงานนะคะ แต่ว่าก็ต้องอยู่ภายใต้ความสุภาพค่ะ แล้วก็ถูกกาลเทศะค่ะ เจียไต๋ของเรานะคะ ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะคะ ที่เปิดกว้างนะคะ ให้กับทุกเพศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงชายหรือเพศต่างๆนะคะ แสดงความคิดเห็นและแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ค่ะ